สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version RO 2.0 นะครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับใน Server C กันนะครับ สำหรับ Server C นั้นนะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับ ปลายเดือนนะครับปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ มันก็ จะมีอยู่แค่ 2-3 อย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ การอัปเดตลำดับแรกนะครับก็จะเป็นการอัปเดตคาฟ้าพาชุดใหม่นะครับ สำหรับคาฟ้าพาชุดใหม่นี้นะครับที่ กำลังจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์ 4 นะครับเราก็ มาดูไอเทมหรือของรางวัลคร่าวๆกันนะครับ สำหรับไอเทมหรือของรางวัลคร่าวๆนะครับก็ ดูได้ตามนี้นะครับนะ ก็จะมีไอเทมมากมายนะครับของรางวัลมากมายนะครับนะ นี่นะครับก็จะมีชุด costume ด้วยนะครับ รวมถึงบัตรตีบวก อุปกรณ์ส่วนอาวุธด้วยนะครับนะดังนั้นถ้าใครอยากได้ก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับรวมถึงเตรียมซื้อบัตร ปลดล็อกคาฟ้าพาสนะครับแถว 2 และแถว 3 นะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มระดับของ dungeon นะครับ การเพิ่มระดับของ dungeon นั้นนะครับก็จะเพิ่มใน dungeon Space of Time ตรงนี้นะครับนะ สำหรับระดับของ dungeon ที่เพิ่มเข้ามาใน dungeon นี้นั้นนะครับก็จะเพิ่มระดับ Novice หรือง่ายสุดนะครับ แล้วก็ระดับEpic หรือระดับยากสุดนะครับเข้ามาใน dungeon นะครับ การอัปเดตต่อมานะครับก็ จะเป็นการเพิ่ม รางวัลนะครับ เพิ่มความสำเร็จในสมุดนักผจญภัยนะครับ เมื่อผู้เล่นนะครับเคลียร์ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถรับรางวัลได้ ในสมุดนักผจญภัยนั่นเองนะครับ สำหรับภารกิจที่เพิ่มขึ้นมานั้นนะครับก็จะเป็นภารกิจในการ เคลียร์ dungeon ที่ชื่อว่าหอคอยดวงดาวนะครับ ก็จะเป็น dungeon นี้นะครับนะ ซึ่งผู้เล่นจำเป็นจะต้องเคลียร์ หอคอยทุกหอคอยนะครับ และต้องไปถึงระดับ 5 ด้วยนะครับนะ เมื่อผู้เล่นเคลียร์ ทั้งหมดครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สามารถไปรับรางวัลได้ในสมุดนักผจญภัยนั่นเองนะครับ และอีกอันนึงนะครับที่เพิ่มเข้ามาในสมุดนักผจญภัยนะครับ นั่นก็คือการปลดล็อก Star Chart ตรงนี้นะครับนะ ปลดล็อก Star Chart ตรงนี้ในแต่ละซีซั่นนะครับเมื่อผู้เล่น ปลดล็อก Star Chart ครบในแต่ละซีซั่นแล้วนะครับก็ สามารถไปรับรางวัลความสำเร็จได้ที่สมุดนักผจญภัยอีกเช่นกันนะครับ สำหรับรางวัลในสมุดนักผจญภัยที่จะได้รับในการเคลียร์หอคอยดวงดาวแล้วก็ในการปลดล็อก Star Chart นั้นนะครับ ก็จะได้รับหินตัวนี้นะครับนะ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ อันอัปเดตสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเพิ่มกิจกรรมการล่ามังกรที่ชื่อว่า Dragon Apocalypse นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับผู้เล่นในเวอร์ชัน RO 2.0 นะก็น่าจะเห็น ตัวอย่างจากการเล่นของนักผจญภัยในเวอร์ชันคลาสสิก ไปบ้างแล้วนะครับนะ วิธีการเล่นนั้นเหมือนกันเปี๊ยบนะครับนะ เราก็มา แนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับนะ สำหรับกิจกรรมการล่ามังกรที่ชื่อว่า Dragon Apocalypse นะครับนะ ก็จะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาบ่าย 2จนถึง 2 ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทย ในแผนที่ดินแดนมังกรอบิสเลกแห่งนี้นะครับนะ ซึ่ง กิจกรรมดังกล่าวนั้นนะครับ นักผจญภัยทุกระดับหรือผู้เล่นทุกระดับนะครับ สามารถเข้าร่วมได้ทุกคนนะครับนะ เมื่อเข้าร่วมนะครับ และ สร้างความเสียหาย ให้กับมังกรนะครับเพียงแค่1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วยก็แล้วแต่นะครับ ผู้เล่นหรือนักผจญภัยนะครับ ก็จะได้รับรางวัล 100% แน่นอนนะครับ ซึ่งจะเป็นกล่องสมบัติ2กล่องด้วยกันนะครับนะ แต่ถ้าใครไม่พอใจแค่ กล่องสมบัติ2กล่องนี้นะครับนะ นักผจญภัยหรือผู้เล่นนะครับก็จำเป็นจะต้องสร้างความเสียหาย ให้กับมังกร ครั้งละ 10% นะครับนะ เมื่อสร้างความเสียหายถึง 10% แล้วนะครับนะ ตัวมังกรก็จะ drop กล่องสมบัติสีทองมาให้ผู้เล่น เก็บไว้เป็นรางวัลนะครับนะ โดยการสร้างความเสียหายนั้นนะครับผู้เล่นก็สามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 80% ด้วยกันนะครับนะ ในกิจกรรมการล่ามังกรที่ชื่อว่า Dragon Apocalypse นะครับก็จะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกันนะครับ ภารกิจที่ว่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ภารกิจจากกิจกรรมการล่ามังกรนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3ภารกิจด้วยกันนะครับภารกิจแรก ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับมังกรตัวสีเขียวนะครับนะ จำนวนนะครับ 4,200 ล้าน damage นะครับนะ ถ้าผู้เล่นสร้างความเสียหายให้กับมังกรตัวสีเขียวได้ถึง 4,200 ล้าน damage นะครับ ก็ มารับรางวัลได้ที่ NPC เลยนะครับภารกิจต่อมาก็จะเป็นการกำจัดลูกน้องนะครับลูกน้องที่เป็นมังกรสีแดงแล้วก็สีส้มนะครับตามที่มันกำหนดไว้นะครับ เมื่อกำจัดลูกน้องครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมารับรางวัลได้นะครับ สุดท้ายนะครับนะสิ่งนี้ ก็ต้องแนะนำก่อนว่าให้ผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ SEA นั้นนะครับ ไปติดตามด้วยตนเองนะครับหลังจากการอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะนั่นก็คือ ภารกิจของ Space Time Matrix นะครับในการกำจัด Mini Boss แล้วก็ MVP นะครับซึ่ง ของเดิม ในเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับในเวอร์ชัน RO 2.0 นั้นนะครับ การกำจัด mini boss แล้วก็ MVP นั้นนะครับจะอยู่ที่ 600 ตัวแล้วก็ 300 ตัวนะครับนะ ผู้เล่นอยากรู้ว่าหลังจากการอัปเดตนี้มันจะลดลงหรือไม่นะครับ ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับเนื่องจากรายละเอียด มันไม่ได้บอกนะครับนะว่ามีการปรับหรือไม่นะครับนะ ก็ให้ผู้เล่นไปตรวจสอบด้วยตนเองนะครับที่ NPC นะ หน้า Space Time Matrix นะครับนะไปตรวจสอบด้วยตนเองว่า ภารกิจมันจะลดลงหรือเปล่านะครับนะ ถ้ามันมีการปรับลดหลังจากการอัปเดตนะครับนะ มันก็จะทำให้เหลือการกำจัด mini boss นั้นเพียง 100 ตัวนะครับแล้วก็ การกำจัด MVP นั้นเหลือ 50 ตัวนะครับนะ ก็ขอย้ำนะครับว่า ให้ไปตรวจสอบในเซิร์ฟเวอร์หลังจากการอัปเดตด้วยตนเองนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับผู้เล่น ในเวอร์ชัน RO 2.0 นะครับก็ ขอให้สนุกกับกิจกรรมการล่ามังกรกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ